หัดทำเกษตรยามว่างร่วมกับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ คลิปนี้นะครับก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่า อาอยากให้รีวิวตู้ชาร์จแบตเตอรี่หน่อยจะเลือกซื้อแบบไหนอะไรยังไงนะครับเพื่อนๆนะครับอ้าวนะครับในเมื่อที่ร้านเรามีตู้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับเพื่อนๆว่าทำไมนะครับถึงเลือกมาขนาด สี่สิบ แอมป์นะครับเพื่อนๆแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่บนตัวเครื่องนะครับตัวไหนมันใช้อะไรยังไงนะครับเพื่อนๆมีวิธีการ ชาร์จ นะครับชาร์จได้กี่แบบชาร์จอย่างไรนะครับ แบตเต็มแบตไม่เต็มเรามีวิธีการดูอย่างไรนะครับเพื่อนๆ นะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ นะครับเราจะสอน ควบคู่กันไปกับมิเตอร์วัดไฟเลยนะครับเพื่อนๆอ่าใช้เป็นมิเตอร์วัดไฟแบบดิจิตอลนะครับเราจะวัดให้ดูนะครับว่า อ่าไฟ แบตเตอรี่ไฟเต็มอ่ะมันอยู่ที่กี่โวลต์นะครับเพื่อนๆเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆ อ่าตู้ชาร์จมันก็มีหลายแบบหลายยี่ห้อนะครับเพื่อนๆตู้ชาร์จมันก็มีหลายแบบหลายยี่ห้อนะครับเพื่อนๆการที่ผมเลือกตู้ชาร์จขนาด นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับเพื่อนๆถ้าให้ผมแนะนำนะครับผมจะแนะนำตู้ชาร์จที่มีขนาดกำลังไฟ นะครับหรือว่าแรงดันนะครับสามสิบแอมป์ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆสามสิบแอมป์ขึ้นไปทำไมผมถึง อ่าให้เพื่อนๆเลือกที่สามสิบแอมป์ขึ้นไปก็ตู้ขนาดประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสามสิบแอมป์ขึ้นไปก็เผื่อว่า เราจะไปใช้ชาร์จของรถยนต์นะครับเพื่อนๆรถยนต์นะครับ อ่าโดยปกติแล้วในอัตราการชาร์จแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้แบตเล็กแบตใหญ่ขนาดไหนนะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆเปิดตู้ชาร์จต่อเข้าไปนะครับไฟมันจะชาร์จอยู่ประมาณนี่แหละ สิบห้าถึงยี่สิบ แอมป์นะครับเพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนๆไปซื้อตู้ชาร์จ นะครับที่เป็นยี่สิบแอมป์นะครับกำลังไฟ มันจะดันเข้าแบตเตอรี่ลูกใหญ่ช้านะครับเพื่อนๆก็เลยนะครับ อ่าแนะนำให้เป็นนะครับ ขนาดสามสิบแอมป์ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆสามสิบแอมป์ขึ้นไปก็ถ้าเป็นร้านซ่อมเล็กๆอย่างเราอย่างนี้เราไม่รู้หรอกว่าจะเจอแบตเตอรี่หนึ่งร้อยแอมป์ นะครับของรถยนต์มันไม่ถึงหนึ่งร้อยแอมป์หรอกมันมีหนึ่งร้อยแอมป์ไม่กี่เบอร์หรอกนะครับเพื่อนๆ ของรถสิบล้อ นะครับไอ้เป็นลูกยาวมันก็จะมีหนึ่งร้อยแอมป์เต็มหนึ่งร้อยแอมป์ไม่เต็มหนึ่งร้อยยี่สิบเต็มหนึ่งร้อยยี่สิบไม่เต็มนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเต็มหนึ่งร้อยห้าสิบไม่เต็มหนึ่งร้อย สองร้อยเต็มกับสองร้อยไม่เต็มนะครับ อ่ามันก็มีหลายขนาดนะครับดังนั้นให้เลือกอ่าแอมป์สูงไว้ก่อนก็ประมาณสี่สิบ สามสิบ สี่สิบแอมป์นะครับเพื่อนๆวิธีการเลือกนะครับ ทีนี้ นะครับเราเลือกแอมป์มาแล้วนะครับทีนี้เรามาดูนะครับตู้ตู้ชาร์จบางรุ่นมันจะมีสวิตช์ มันจะมีสวิตช์เปิดปิดระหว่างแบตน้ำกับแบตแห้ง นะครับจะมีตู้เปิดปิดอ่าจะมีสวิตช์เปิดปิดสำหรับแบตน้ำกับแบตแห้งนะครับถามว่า ถ้าเราเลือกตู้ชาร์จนะครับจำเป็นไหมต้องเลือก ตู้ชาร์จสำหรับแบตแห้งนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆ อย่างเช่นที่แบตเตอรี่นะครับ ที่แบตเตอรี่เขาก็จะกำกับมานะครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหม เขาก็จะกำกับมานะครับ ชาร์จแบบช้านะครับ standard ก็คือ ศูนย์จุดสาม แอมป์คูณห้าถึงสิบ ชั่วโมงนะครับ ก็คือตั้งไฟไปที่ ศูนย์จุดสาม แอมป์นะครับ ใช้เวลาในการชาร์จ ห้าถึงสิบ ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ ก็คือใช้เครื่องชาร์จแบตแห้งนั่นแหละนะครับเพื่อนๆ แต่เขา เขาก็จะมี Quick Charge นะครับ เห็นไหมคำว่าเร็วนะครับนี่ เห็นไหม Quick Charge นะครับ ก็คือตั้งไปเลย สาม แอมป์ สามสิบ นาทีเต็มนะครับเพื่อนๆ นี่ไงนะครับ ถ้าเป็นตู้ชาร์จแบบนี้มันจะชาร์จไฟอ่าจะชาร์จไฟเข้าเร็ว แล้วก็ดันไฟเข้าเร็ว เอาเต็มที่เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นถ้าใช้ตู้ชาร์จแบบนี้ ถ้าท่านเผลอเอาไปชาร์จแบตแห้ง โอกาสที่แบตจะบวมมีสูง นะครับเพื่อนๆ โอกาสที่แบตจะบวมมีสูง ดังนั้น ถ้าเพื่อนๆเลือกซื้อตู้ชาร์จแบตน้ำเอามาชาร์จแบตแห้งถามว่าชาร์จได้ไหมมันชาร์จได้นะครับเพื่อนๆมันชาร์จได้ แต่ เพื่อนๆต้องกำกับเวลาด้วยนะครับ จะชาร์จกี่ชั่วโมงนะครับ ก็ เอาเป็นง่ายๆว่าเต็มที่ผมให้เพื่อนๆไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์เรานะครับ และ ถ้าชาร์จในช่วงหน้าร้อน ผมแนะนำให้แช่น้ำชาร์จ นะครับ จะจะเป็นตัว save save ได้อย่างหนึ่งเพื่อว่า save เพื่อป้องกันแบตเตอรี่บวมนะครับ ก็เติมน้ำประมาณนี้นะครับ เติมน้ำประมาณนี้แหละนะครับนี่ประมาณขอบบนนี่แหละนะครับ เอาแช่ในน้ำนะครับ ก็ชาร์จเป็นปกติเหมือนกับชาร์จแบตน้ำธรรมดานะครับเพื่อนๆอ่ะลำดับต่อมานะครับไอ้ปุ่มตรงนี้นะครับ ไอ้ปุ่มตรงนี้แหละ ตัวนี้จะเสียบ่อยที่สุดในบรรดาของตู้ชาร์จนะครับเพื่อนๆเมื่อ เพื่อนๆทำการต่อผิดอ่าต่อเอาบวกเข้าลบเอาลบเข้าบวกตัวนี้มันก็จะ เด้งตัดไฟทันทีนะครับเพื่อนๆมันก็จะเด้งตัดไฟทันทีนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับว่า ต่อผิดแล้ว นะครับ เครื่องจะพัง หรือ แบตเตอรี่ หรือแบตเตอรี่จะระเบิดนะครับ ตัดปัญหาเรื่องนี้ออกไปเลย เพราะว่าตู้ชาร์จเขาก็มีระบบ safe นะครับ ถ้าแต่ว่าถ้าตู้ไหนต่อตรงมานะครับ มีโอกาสเหมือนกัน โอกาสที่จะระเบิด แต่ผมก็ยังสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ผมก็ไปเห็นในช่อง YouTube หลายๆช่องผมก็ไม่ได้ว่านะ ตู้ชาร์จเขาอาจจะไม่เหมือนของผมนะ เขาบอกว่าการชาร์จแบตเตอรี่โดยเอาอ่าเอาขั้วบวกไปเข้าลบ เอาขั้วลบไปเข้าบวก นะครับทำให้แบตเตอรี่เสีย โอเคครับ ถ้าเป็นตู้ชาร์จของผมอ่ะแค่เอาต่อผิดมันตัดแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วจะชาร์จได้ยังไงนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมก็ยังนั่งขบคิดอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าอาจารย์ช่างหลายๆท่านท่านบอกมาว่า ต่อตู้ชาร์จผิดแล้วก็ไปต่อตู้ต่อเวลาชาร์จนี่ต่อผิดนะครับแล้วมันจะชาร์จเข้าได้ไงในเมื่อตู้ชาร์จมีระบบ safe ตัดนะครับตู้ชาร์จบางตู้คุณต่อผิดมันจะมีเสียงออดเตือนเลย นะครับเพื่อนๆนะครับอันนั้น นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับแม้กระทั่งแบตเตอรี่ช็อตช่องมา แบตเตอรี่ช็อตช่องมาเวลาคุณต่อต่อไฟเข้าถูกต้องนี่แหละนะครับ อ่าแบตเตอรี่ที่ช็อตช่องมานะครับเราต่อบวกเข้าบวกลบเข้าลบถูกต้องตั้งไฟ อ่าถูกต้องพอชาร์จไปสักพักหนึ่งไอ้ตัวนี้มันก็จะตัด นะครับพอชาร์จไปสักพักหนึ่งตัวนี้ก็จะตัด นะครับพอตัดปั๊บ นะครับเราก็ปิดปิดแล้วก็มากดใหม่กดใหม่แล้วก็ จะเป็นอ่ากดใหม่แล้วก็ชาร์จต่อไปอีกสัก สองสาม นาทีมันก็จะตัด นะครับพอมันตัดแล้วเราก็ปิดแล้วก็มากดเข้าใหม่แล้วมันก็จะชาร์จได้ปกตินะครับ กรณีแบบนี้แหละนะครับที่จะทำให้ตู้ชาร์จของเราเสียบ่อยๆนะครับเพื่อนๆนะครับสวิตช์ตัวบนนะครับเพื่อนๆก็เป็นสวิตช์เปิดปิดไฟเข้าธรรมดานะครับเพื่อนๆไอ้พวกนี้มันเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ยี่สิบสี่ เอ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับไฟยี่สิบสี่โวลต์กระแสสลับนะครับไฟสิบสองโวลต์ นะครับกระแสสลับก็คือต่อออกไปหลอดไฟกระแสสลับขนาดยี่สิบสี่โวลต์กับขนาดสิบสองโวลต์นั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับปุ่มบนนะครับก็เป็นตัวปรับ แอมป์นะครับปรับแอมป์ที่จะดันเข้ามาที่แบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆนะครับตู้ชาร์จสี่สิบแอมป์นะครับเขาบอกว่าสี่สิบแอมป์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเพื่อนๆก็เอา สี่สิบตั้งเอาเจ็ดหารมันก็จะตกอยู่ประมาณช่องละ ห้าจุดห้า แอมป์นะครับเพื่อนๆนะครับอ่าดูดีๆนะครับ สี่สิบหารเจ็ดผมว่ามันน่าจะตกอยู่ที่ประมาณห้า ห้าจุดห้า แอมป์ประมาณนั้นนะครับดังนั้นตัวเลขหนึ่งตัวนะครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ให้เต็มได้นะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ให้เต็มได้ภายในระยะเวลาสามสิบนาทีนะครับเผลอๆมันเกินมันโอเวอร์เลยซ้ำไปเพราะว่า เขาให้ตั้งไฟไปที่สามแอมป์สามสิบนาทีเต็มนะครับแต่ ของเรานะครับมันมาแล้วห้าแอมป์นะครับ ทีนี้พอมันมาห้าแอมป์เราก็มาหักชดเชยความร้อนเพราะว่า อ่าเวลาชาร์จแบตมันก็จะสูญเสียอ่าด้านความร้อนไปนะครับก็คือโดนความร้อนแล้วกำลัง กำลังการชาร์จมันอาจจะตกลงนะครับก็ตีไปซะเต็มที่หนึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับแบตพวกนี้นะครับเพื่อนๆแบตมอไซค์เรานะครับตัวนี้ก็เป็นตัวปรับโวลต์นะครับเพื่อนๆก็เป็นตัวปรับโวลต์นะครับหกโวลต์สิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับเพื่อนๆทีนี้ นะครับ ตรงนี้เราก็จะเป็นฟิวส์นะครับ เป็นฟิวส์สิบแอมป์นะครับเพื่อนๆฟิวส์ขาออกนะครับ ถ้าต่อผิดบางทีฟิวส์ตัวนี้ก็จะตัดนะครับเพื่อนๆอ่าถ้าช็อตมากๆนะครับ ทีนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการต่อขั้วแบตเตอรี่ชาร์จแบบต่างๆนะครับเพื่อนๆ ผมจะต่อนะครับ อ่า ต่อสองลูกโดยการตั้งไฟสิบสองโวลต์กับต่อสองลูกตั้งไฟยี่สิบสี่โวลต์นะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต วางกล้องแป๊บหนึ่งครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นการ อ่าชาร์จไฟนะครับชาร์จไฟแบบเร็วนะครับเขาเรียกว่าชาร์จไฟแบบเร็วนะครับจำนวนสองลูกพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ สิบสองโวลต์นะครับลูกนั้นสิบสองโวลต์ลูกนี้สิบสองโวลต์แล้วก็ ตั้งไฟที่สิบสองโวลต์เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ในกรณีเราชาร์จสิบสองโวลต์สองลูกแบบนี้นะครับ การชาร์จแบบนี้ก็จะเป็นการชาร์จแบบเน้นตัวแอมป์นะครับเน้นตัวแอมป์ก็คือเน้นแรงดันนะครับเพื่อนๆเป็นการเน้นแรงดันวิธีการใส่สาย จากตู้ชาร์จนะครับก็คือบวกนะครับขั้วบวกจากตู้ชาร์จมาเข้าขั้วบวกลูกแรกนะครับขั้วบวกลูกแรกก็มาขั้วบวกลูกที่สองนะครับเพื่อนๆขั้วลบก็เหมือนกันนะครับออกจากตู้ชาร์จมาเข้าขั้วลบนะครับออกจากขั้วลบลูกแรกก็มาขั้วลบลูกที่สองอันนี้เขาเรียกว่าชาร์จแบบเร็วนะครับชาร์จแบบเร็วตัวนี้จะไปเน้นค่าแอมป์นะครับเพื่อนๆจะไปเน้นค่าแอมป์นะครับไม่ได้เน้นค่าโวลต์นะครับถ้าต่อแบบนี้นะครับก็เราก็ไปปรับแอมป์ได้เลยนะครับเพื่อนๆจะเอากี่แอมป์ให้มันเข้าเร็วๆนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้ นะครับ เราก็จะไปชาร์จอ่าสิบสองโวลต์สองลูกแต่เราจะไปตั้งไฟยี่สิบสี่โวลต์นะครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็คือการตั้งไฟชาร์จแบตเตอรี่สองลูกโดยใช้ อ่า โวลต์ไปที่ยี่สิบสี่โวลต์นะครับก็คือการชาร์จยี่สิบสี่โวลต์นะครับเพื่อนๆตั้งไฟไปที่ยี่สิบสี่โวลต์นะครับเพื่อนๆสายบวกนะครับสายบวกมาเข้าขั้วบวกนะครับ สายบวกมาเข้าขั้วบวกนะครับ ขั้วลบ ขั้วลบลูกแรกนะครับไปเข้าขั้วบวกลูกที่สองนะครับ อ่าขั้วลบนะครับตรงนี้เป็นขั้วลบนะครับขั้วลบลูกแรกมาเข้าขั้วบวกลูกที่สองนะครับ นี่มาเข้าขั้วบวกนะครับขั้วลบตรงนี้นะครับก็ ต่อไปที่ตู้ชาร์จนะครับอันนี้ก็ตั้งไฟชาร์จไปที่ยี่สิบสี่โวลต์ก็เรียกว่าชาร์จยี่สิบสี่โวลต์นะครับเพื่อนๆ ในกรณีแบบนี้นะครับเพื่อนๆการชาร์จนะครับ อ่าถ้าแบบแรกนะครับถ้าชาร์จแบบแรกก็ แบตเตอรี่จับกบนะครับจับสัตว์สองสัตว์นะครับก็หกโวลต์สองลูก ถ้าหกโวลต์สองลูกนะครับ หกโวลต์สองลูกเรามาพ่วงแบบนี้นะครับเราก็ตั้งไปสิบสองโวลต์เหมือนกันนะครับเพื่อนๆหกโวลต์สองลูกเราชาร์จแบบนี้ก็ นะครับ อ่าตั้งไปที่อ่าสิบสองโวลต์นะครับ เพราะว่าลูกละหกโวลต์ก็เป็น สิบสองโวลต์นะครับ ตัวนี้มันสิบสองโวลต์สองลูกมันก็เป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ การพ่วงชาร์จนะครับก็ นะครับก็พิจารณาเอานะครับเพื่อนๆในการเลือกซื้อซื้อตู้ชาร์จ เห็นบ่ล่ะว่าพีแต่ซื้อตู้ชาร์จพนะพี่น้องนะครับก็เลือกแนะนำให้เลือกที่สามสิบแอมป์ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆนะครับ บางยี่ห้อถ้า ตู้ยี่ห้อนั้นสามารถปรับ ระหว่าง แบตน้ำกับแบตแห้งได้ได้เราก็เลือกตัวนั้นไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ผมใช้มาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วไม่มีปัญหานะครับ มีปัญหาอยู่ตัวนี้แหละนะครับ เพราะว่า แต่ก่อนผมทำแบตรถยนต์ไง แบตรถยนต์ทีนี้แบตรถยนต์บางทีมันช็อตช่องมาเราไม่รู้ไง บางทีเราเปิดตู้ชาร์จไว้สักสามสิบนาทีมันตัดเอง มันตัดเองเราก็ว่ามันตัดเราก็มากด กดสตาร์ทใหม่ สักพักหนึ่งมันก็ตัดอีกแบบนี้ไง ก็เลยทำให้ไอ้ตัวนี้มันเปื่อยนะครับ เพราะว่ามันกลายเป็นแบตเตอรี่ช็อตช่องนะครับ ไฟมันย้อนนะครับเพื่อนๆ เอานะครับ คลิปนี้ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าควรที่จะซื้อแบตเตอรี่ขนาด อ่า เครื่อง เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ขนาดไหนนะครับ เพื่อนๆก็พิจารณาเอานะครับ งบน้อยก็มันก็จะมี สิบ แอมป์ ยี่สิบ แอมป์ สามสิบ แอมป์ สี่สิบ แอมป์ นะครับ แล้วก็ตู้ลากเลยนะครับ การชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ลูกต่อลูกนะครับ คำว่าลูกต่อลูกก็คือ ตู้ชาร์จหนึ่งลูก ตู้ชาร์จหนึ่งเครื่องต่อแบตเตอรี่หนึ่งลูกจะเข้าเร็วที่สุด แต่ถ้า ชาร์จทั้งสองแบบที่ผมแนะนำมานะครับ ชาร์จทั้งสองแบบที่ผมแนะนำมาลูกที่อยู่หลังสุดนะครับ ลูกที่อยู่หลังสุด นะครับ หรืออยู่ฝั่งขั้วลบ ไฟจะเต็มก่อนเสมอนะครับเพื่อนๆ เอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ ครับเพื่อนๆก็ต่อให้อีกนิดนึงนะครับ ผมลืมนะครับเมื่อกี้นะครับ ในกรณีเราชาร์จไฟถ้าแบตเตอรี่ไม่มีไฟ ถ้าแบตเตอรี่ไม่มีไฟเข็ม เข็มวัดแอมป์มันจะขึ้นมาสูงสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆจะขึ้นมาสูงสักนิดนึง ในขณะที่ชาร์จไปนะครับ ในขณะที่ชาร์จไปนะครับ ไฟเข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับ ยิ่งไฟเข้าไปเยอะนะครับ เขาก็จะเขาก็จะยิ่งตัดการชาร์จนะครับ ให้ชาร์จช้าลงช้าลงช้าลงนะครับ ถ้าแบตใกล้จะเต็มนะครับ เข็มจะมาอยู่ใกล้ๆเลขศูนย์เลยนะครับ เข็มจะมาอยู่ใกล้ๆเลขศูนย์นะครับเพื่อนๆ ทีนี้แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ไม่ว่าจะของรถยนต์ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เวลาชาร์จไฟเต็มนะครับเพื่อนๆ เวลาชาร์จไฟเต็มนะครับ เราไม่ใช่ว่าชาร์จเสร็จปั๊บแล้วมาวัดไฟนะครับ ต้องทิ้งไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วค่อยมาทำการวัดไฟนะครับ แบตเตอรี่ที่ สมบูรณ์แล้วก็ไฟเต็มนะครับ จะอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ ถึง สิบสาม โวลต์นะครับ เพื่อนๆจะอยู่ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ นะครับเอามาเป็นแนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ เอฟ ซี คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ